เมื่อกี้ปั่นดูดใครหรือเปล่า
เขาใหญ่แบบนี้ ไม่ได้ถูกครับกลัวครับ
ไม่ดูดใครนะไม่มีใครให้ดูดเพราะเดี๋ยวจะเป็นดราม่าไม่อยากจะเป็นดราม่าได้กงได้กล้วยอะไรไม่เอานะไม่เอา
ไม่อยากได้กล้วย
ไม่มีฝรั่งด้วย
สวัสดีเช้าวันพุธที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ ตรงกับวันมาฆบูชาพอดีนะครับ จากคลิปที่แล้วที่มาเขาใหญ่กัน ยังไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยนะครับ ร่วม 2 เดือนได้นะครับ ก็ได้กลับมาที่เขาใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นะครับ อากาศกำลังดีครับ ไม่มีแดดนะครับ แล้วก็เมฆฝนยังไม่มีนะครับ วันนี้ตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าผมเอารถนี่ รถพับของผม 120 นะครับ TrinX FlyBird 4.0 นะครับ อยากลองขึ้นเขาใหญ่ดูก็เลยสวัสดีครับ ถ้าเกิดเอารถพับ 120 นิ้วขึ้นเขาใหญ่จะเป็นอย่างไรนะครับ จะเหนื่อยขึ้นหรือว่ารถมันเบาแล้วจะเหนื่อยน้อยลง อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต้องไปลองนะครับ
วันนี้เดี๋ยวผมมีเกมมาให้เล่นกัน
อะไร
Tom and Jerry แมวจับหนู อาจจะให้อาจารย์อ้ำไหลขึ้นไปก่อนสัก3 นาทีหรือ5 นาทีพี่โตไหลต่อขึ้นไป อีกสัก5
ไม่
นาทีผมค่อยไหลตามขึ้นไป
ก็คือปล่อยไปทีละคนทีละคนไป
จาก หน้าด่านเดี๋ยวเราไปส่งกันหน้าด่านแล้วก็
โอเค
120 นะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับ
120คือ
10 120 120
120 นิ้ว
สนุกสนุกครับไม่ได้มี
ครับผม
สนุกขำๆเดี๋ยวไปเจอกันตามดูกันครับ
challenge อะไร
ผมมีความรู้สึกพี่ชิวมากเลยครับ
ไม่ชิวไม่ชิว
โอ้ย ทำไมผมรู้สึกผมเหนื่อยเลยอ่ะ
ครั้งสุดท้ายก็วันรัฐธรรมนูญนะเนาะ
โอ้โห
2 เดือนนิดๆอ่ะ
เนี่ยผมเหนื่อยนะ โอ้ย
ไปแล้ว
เดี๋ยวคงตามเก็บ
ถูกจับไปแล้วหนึ่ง
เนี่ย ยูทูบเบอร์ กำลังมีความสุข กับการถ่ายคลิปวิดีโอของเขานะ เป็นไงพี่โตไปนานยังครับ
ไปแล้วครับ
นานยัง
สักพักใหญ่ๆแล้วครับ
ช่วยตัดเสียงหอบผมออกด้วยนะ
อย่าเรียกว่าหอบเลยเรียกว่าตายดีกว่า
เนี่ยฮะวันนี้เขามากับรถพับนะฮะยูทูบ
ฮะ หาเรื่องแท้ๆ
เจอกันที่กินข้าว
ก็ กินเรียบ โอ้ ด้วยความอยากรู้นะครับ ซึ้งเลย ซึ้งจริงๆโอ้ ได้ลงเนินแป๊บเดียวขึ้นอีกแล้ว นี่ขนาดมาหลายครั้งแล้วนะ โอ้โห วันนี้คงเป็นวันหยุดที่บางคนเขาต้องทำงานนะครับนักท่องเที่ยวก็เลยดูบางตานะครับ มอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ก็จะน้อยนะครับ ก็เลยมี น้องลิงออกมาตามถนนเยอะหน่อยนะครับวันนี้ปกติมาไม่ค่อยได้เจอนะวันนี้เจอเยอะเลยนะครับ แต่สองคนนั้นเนี่ย คงตอนนี้คงไปนั่งกินข้าวแล้วนะครับ ผมเลย จุดแยกน้ำตกเหวนรกมาแล้วนะครับ ก็ ต่อไปก็มุ่งหน้า แยกเขาเขียว แต่ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ไหว เฟืองหลังมันเล็ก โอ้ทรมานจริงๆนะครับ หายากเลยนะครับ เอารถพับมาขึ้นเขาใหญ่ <laughs> ถือว่าเอามาให้ ดู เป็นเผื่อใคร คิดอยากจะเอารถพับใส่รถนะครับ บางคนก็ ขึ้นรถไฟมานะครับ บางคนก็พับใส่รถมาแล้วก็มาปั่นกันขึ้นเขาใหญ่นะครับก็มีตัวอย่างให้ดูแล้ว <laughs> เอาเรื่อง <sighs> สุดยอดเลยนะครับ เวลาขึ้นเขานี่กำลังใจเดียวที่มีก็คือทางลง <laughs> นะครับ ลงยาวๆลมเย็นๆโอ้ย มีความสุขจริงๆเลยนะครับ ปั่นไปฟังเสียงธรรมชาติไป คอยมอง พี่ใหญ่ไป <laughs> พี่ช้างพี่ช้างนะครับ ไม่มีนะครับวันนี้ยังไม่เจอนะครับ ขออย่าให้เจอเลยนะครับ นักท่องเที่ยวน้อยมากๆเลยนะครับวันนี้ เมื่อกี้เห็นกวาง2ตัวนะถ่ายไม่ทัน นะครับมัวแต่เหนื่อยอยู่ก้มหน้าก้มตาขึ้นเนินอยู่เมื่อกี้เงยขึ้นมาก็เลยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ฝนโปรยแล้วนะครับ ใกล้ถึงจุดนัดหมายแล้วจะได้พักแล้วเลย ครับ นะโล่งๆเลยวันนี้ ถือว่า ประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่ง Mission Complete ตรงไหน เอารถพับขึ้นมาปั่น
ก็สวัสดีครับนะวันนี้เนี่ย เราก็มาขึ้นกันอีกแล้วนะ
อ๋อขึ้นเขา
โอ้น้ำมันขึ้นน้ำมันขึ้นนะตอนนี้ก็น้ำมันยังขึ้นเหมือนเดิมนะจะ40อยู่แล้วและก็ไม่มีวี่แววว่าจะลงด้วยเพราะฉะนั้นนะรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยมาปั่นจักรยานดูนี่พี่อ้ำวันนี้พี่อ้ำปั่นจักรยานพับมาเขาใหญ่เป็นไงครับพี่
ขึ้นเก่ง
รู้ซึ้งเลยครับไม่เอาแล้วครับเลิกแล้วครับครั้งเดียวพอแล้วครับ พอ
<laughs> คือพี่อ้ำทำได้ผมว่าทุกๆคนก็ต้องทำได้นะต้องมาลองดูฮะมันอาจจะได้ feel ที่แปลกจากเสือหมอบก็ได้ใช่ไหมพับแล้วก็รูด้วยโหนะอยากให้ทุกคนก็มาลองกันดูอาจารย์พงษ์เป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับเหนื่อยทุกครั้งเลยครับ
เห <laughs> นื่อยทุกครั้งผมดูเหมือนผมไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะวันนี้
สุดยอดฮะ
วันนี้ฟิตมากนะ
อ๋อร่างกาย
เสื้อฟิต
<laughs>
ไม่รู้จะมันลดแล้วก็ไม่เรายอมลดสักทีเดี๋ยวเราไปไหนต่อกันดี
เดี๋ยวไหล ปลาจีนแล้วครับ
เจอกลุ่มพี่ๆนักปั่นทักทายบอกว่าจำได้เห็นใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ย
จำ
โอ้ย
สองคนนี้ได้ด้วยนะต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับถ้าพี่ๆนักปั่นเข้ามาดูคลิปนี้
คณะ
ช่วยเม้นหน่อยนะช่วยเม้นท้ายคลิปหน่อยนะว่าคนไหนคนไหนจะได้ add เป็นเพื่อนกันนะครับเผื่อจะได้มาชวนมาปั่นด้วยกันด้วยนะครับ
ครับครับ
ปั่นออกกำลังกายด้วยกันอะไรเงี้ย
ลงอะไร Strava จะได้แบบ follow กันได้
เมื่อกี้เรามากินข้าวข้างบนผมสั่งกะเพราไก่ ไข่ต้ม2ใบนะแล้วส่วนอาจารย์พงษ์เนี่ยไข่เจียวหมูสับผม60 บาทของอาจารย์พงษ์
60 บาทเหมือนกัน
เท่ากันเลย
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะฮะ
นะเพราะฉะนั้นนะเวลามาทานนะสั่ง2อย่างไปเลยนะก็คือสั่งกะเพราไก่ด้วยแล้วเอาไข่เจียวด้วยเลยผมว่าก็60อ่ะ
เออ
แต่ไม่เป็นไรครับก็คือเราก็ได้มาซื้อบรรยากาศนะก็ ถ้าเราไม่คิดอะไรมากนะเราไม่คิดอะไรมากแล้วก็
ครับ
พอเราออกกำลังกายมาเราก็ทานนะแต่กับข้าวอร่อยนะ
อร่อยฮะแต่อร่อยอยู่ ครับ
โอเคครับราคาไหวครับแล้วก็ อร่อยด้วยครับคุ้มครับ
ก็ ขอแนะนำนะครับสำหรับ เพื่อนๆท่านใดที่แบบว่า ยังสองจิตสองใจอยู่ว่ารถพับจะขึ้นไหวไหมนะครับจริงๆก็มาได้นะครับผมก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรก็มาเรื่อยๆเหนื่อยก็ลงเข็นแค่นั้นเองไม่มีอะไรก็ทำค่อยๆอะไรเลี้ยงรอบขามาเรื่อยๆ
อืม
แต่มันจะหนักหน่อยถ้าเกิดเป็นเฟืองเดิมๆอะเนาะนะครับก็ ถือว่าชมธรรมชาติแล้วกันเพราะว่าผมก็ ปั่นๆไปผมก็แบบว่าฟังเสียงแบบพวกลิงข้างบางชะนีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
<laughs> ก็ไปเรื่อยๆครับมันก็ enjoy กับธรรมชาติไปแล้วก็วันนี้รถน้อยด้วยก็เลยแบบปั่นกลางถนนเลย
<laughs> อืม ใช่ใช่วันนี้รถน้อยมากครับ
<laughs> แต่ก็ต้องระวังนะครับเวลามีรถมาเราก็ต้องหลบให้เขาด้วยนะครับแต่ก็เป็นธรรมชาตินะครับเราเนาะเราไม่ได้ปั่นเอาแบบว่าแบบ AV เราต้องแบบนี่นะ
อ่าใช่ใช่
enjoy กับธรรมชาติดีกว่าเนาะมาเขาใหญ่แบบ
แล้วเมื่อกี้ปั่นดูดใครหรือเปล่า
ไม่ได้ถูกครับ
ไม่ดูดใคร
ไม่มี
กลัวครับ
นะไม่มีใครให้ดูดนะเพราะเดี๋ยวจะเป็นดราม่าไม่ใช่เดี๋ยวจะเป็นดราม่าได้กงได้กล้วยอะไรไม่เอานะไม่
ไม่ อยากได้กล้วย
แล้วมีฝรั่งด้วย
เอา
<laughs> ไปเรื่องนี้ได้ยังไงโอเคนะครับแล้วยังไงก็ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวทริปหน้าจะพาไปไหนนะคอยติดตามนะครับผม
ตามดูกันครับ
ครับสวัสดีครับ